น้อมกราบสักการะ พระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ บูรพาจารย์ทุกพระองค์และทุกๆท่าน สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน คลิปธรรมะเพื่อชีวิตในวันนี้ เป็นคำแนะนำจากบูรพาจารย์ที่กล่าวว่า ก่อนนอนให้นึกถึงคุณความดีหรือบุญกุศลที่เคยทำไว้ ทำไมต้องให้นึกถึงแต่ความดี แล้วความดีหมายถึงอะไร ตามหลักปรัชญากล่าวโดยสรุป ความดีหมายถึงกลุ่มพฤติกรรม หรือการกระทำใดๆที่น่าปรารถนา และนำมาซึ่งความพึงพอใจ ทั้งต่อตนเองและบุคคลอื่นเป็นคุณธรรมพื้นฐานในชีวิตประจำวัน เป็นการประพฤติปฏิบัติที่ดีทางกาย วาจา และใจ เป็นการกระทำเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นหรือส่วนรวม และการทำเพื่อตนเอง ไม่ได้ทำให้ผู้อื่นหรือส่วนรวมเดือดร้อน เหตุผลที่ให้นึกถึงคุณความดีหรือบุญกุศลก่อนนอนเป็นไปตามเหตุผล เรื่องเล่าจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวที่เล่าไว้ว่า สมัยก่อน หลวงพ่อชอบไปกราบไปถามคุณยายอาจารย์ที่บ้านธรรมประสิทธิ์วัดปากน้ำภาษีเจริญ คุณยายท่านก็จะหาโอกาสเตือนลูกศิษย์ ท่านมักให้โอวาทว่า อะไรที่เราเคยทำใจเราบันทึกไว้หมดเลยคุณเสียงที่เราพูดเอาไว้ไม่ว่าดีหรือไม่ดี ใจก็บันทึกเอาไว้ สิ่งที่เราเห็น สิ่งที่เราทำ ใจก็บันทึกเอาไว้ เป็นภาพ ทั้งดีทั้งไม่ดี ภาพเหล่านี้ไม่สูญไปไหนนะคุณ พอใกล้จะตาย มันจะกรอกลับมาฉายให้คุณเห็น มันจะสรุปออกมาทั้งบาปทั้งบุญถ้าใครทำบุญไว้เยอะ สร้างความดีไว้มาก ภาพบุญแซงหน้ามาก่อนเลย ฉายบุญเท่าไหร่ก็ไม่หมด คนพวกนี้เวลาเขาตาย เขาจะอิ่มบุญ ใจเขาใส แล้วเขาจะไปดี แต่พวกที่ไม่ทำบุญ เวลาภาพมันกรอกลับมา จะมีแต่ภาพลบๆ แล้วใจจะขุ่นมัว ถ้าใจขุ่นมัว ตายแล้วก็ไม่ไปดี เหตุผล ที่ให้นึกถึงคุณความดีหรือบุญกุศลก่อนนอน เพื่อเป็นการให้เคลียร์ความในใจก่อนนอน เพราะตลอดวัน เราจะพบเจอทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีมาตลอดวัน หากนึกถึงเรื่องไม่ดีก็จะหลับยาก คิดฟุ้งซ่านไปใหญ่ อาจถึงขั้นกังวลไปถึงอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นก็ย่อมได้ ท่านให้แผ่เมตตา แล้วรีบตัดวงจรนั้นโดยเร็ว กลับมาทบทวนสิ่งดีๆที่ได้ทำไว้ เพื่อให้เกิดปิติยินดี จากนั้น ความปิติ ที่ได้รับก็จะทำหน้าที่ดึงดูดเรื่องดีๆ เรื่องบุญ หรือคุณความดีอื่นๆ ที่เคยทำไว้ เข้ามาให้นึกถึงโดยอัตโนมัติ หรือทำให้นึกได้อย่างต่อเนื่อง จนเกิดความรู้สึกภาคภูมิใจ ปิติใจ ชื่นใจในตนเอง ทำให้หลับไปท่ามกลางความภูมิใจอย่างเป็นสุข ไม่ฝันร้าย ตื่นเช้าด้วยความสดใส เชื่อว่าใครหลายคนก็ใฝ่ฝันกันเช่นนั้น หลักของจิตใจ คือใจนึกถึงอะไร สิ่งนั้นก็ให้ผลเช่นนั้น เช่น ใจนึกถึงการทำความดีหรือบุญกุศล ความดีหรือบุญกุศลก็จะส่งผลให้เป็นสุข นึกถึงบุญคุณความดีก่อนนอน ก็ย่อมหลับในอู่ทะเลบุญ การนอนหลับไม่รู้สึกตัว ถ้าผู้มีบุญน้อยตายไปในช่วงที่หลับในอู่ทะเลบุญแห่งความดีงาม จิตสุดท้ายก็จะดับจากความเป็นมนุษย์ ก็จะเกิดความสุขไปสู่ภพภูมิที่ดีงาม ดังที่พระอาจารย์หลายท่านแนะนำไว้ หมั่นทำความดี หรือสร้างบุญกุศลกันไว้ให้มากๆเถิด แม้ยามที่ชีวิตตกต่ำ ก็จะมีบุญกุศลหนุนนำ ช่วยให้พ้นจากความมืดมิด ได้อย่างแน่นอน หมั่นสร้างบุญไว้ ครั้นถึงเวลา ทั่วฟ้าดินจบ ก็ต้านเจ้าไม่อยู่ น้อมกราบสาธุในธรรมคำสอนเจ้าข้า สาธุ สาธุ สาธุ